คุณผู้ชมครับกลับมาในสยามเด็กเล่นเบรกนี้ หลายคนถามว่าเอ๊ะทำไมผมจะต้อง ทำตัวให้หล่อมากขึ้น แน่นอนครับแขกรับเชิญของเรา เขาไม่ธรรมดาครับเพราะฉะนั้น วี เจ อย่างเราก็ต้องไม่แพ้เขา มีมือมาด้วยเอาละครับอย่าช้าดีกว่าต้อนรับแขกรับเชิญของเราวันนี้ณัฐศักดาธ
สวัสดีครับสวัสดี
ร
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครั บ
และแน่นอนนี่คือณัฐ
เฮ้ย มาแล้ว
สามร้อยหกสิบเอ็ดองศา
นี่ อย่าทำอย่างนี้
นี่เดี๋ยวเขาเข้าใจว่าเป็นอย่างนี้จริงๆนะเนี่ยกลายเป็นว่าไปที่ไหนจะ
เอ อ
ล้อ
ต้อง
ไม่ไม่ไม่
เล่น
ทำอย่างนี้
แต่ก่อนอื่นก่อนเลยคือแบบเป็นห่วงพี่นัทมากผมเป็นห่วงพี่นัทมากนะครับ
อ๋อครับอ๋อ
มากอ่ะพี่เลิน
คิดถึงฉันไหม
เออาแกะกอดกอแกะ
คนดี
เป็นห่วงพี่นัทมากจริงๆก็ตอนที่ข่าวว่าพี่
ศิลปิน ทำไมอ่ะ
ป่วยป่วย
นัทไม่สบายแ
อืม
ป่วยเปื่อยไปหนึ่งเดือน
ล้วก็ป่วย ตอนนั้นนานมากไหม
นานครับคือแรกสุดป่วยเป็นปลายประสาทที่ขาอักเสบก่อนเดินไม่ได้หนึ่งอาทิตย์หลังจากนั้นก็ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวจุดเริ่มต้นคือขาก่อนตอนแรก
ขาก่อนแต่อันเนี้ยคือไม่ได้ออกข่าวเยอะเท่าไหร่แต่พอพออาทิตย์ต่อมาเป็นที่หน้าต่อเลยครึ่งครึ่งหนึ่งครับขยับไม่ได้
หน้าชา
หน้าขยับไม่ได้
คือกลายเป็นว่าหัวเราะได้ข้างเดียวคือ
<laughs>
<laughs> มีความสุขเลย
ไม่เดี๋ยว เดี๋ยวพี่นัทคือ
เฮ้ยมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะ
อย่างเงี้ยเหรอ
คือน้องๆน้องๆเอ่ยหรือว่าใครเอ่ยถามข่าวเรื่องพี่นัทผ่านสยามเด็กเล่นผ่าน Pick You Up ผ่าน Music Battle ตลอดคือแค่เราอยากรู้ว่าเอ่อตอนที่มันตอนที่มันเป็นแบบนี้คือทุกคนล้วนสงสัย
อืม ครับ
หนึ่งคือพี่นัทแข็งแรงพี่แจ็ค
ใช่
ออกกำลังกายฟิตเนส
ออกกำลังกาย
และรูปร่างเขาก็บอกว่าเขาเป็นคนแข็งแรง
กินดี ใช่
อืม
แล้วทำไมถึงเป็นได้ครับ
เขาบอกว่ามาจากพักผ่อนน้อยบวกกับเครียดอะไรเงี้ยครับซึ่งเราก็ไม่ได้รู้สึกว่าเราเครียดนะแต่อาจจะพักผ่อนน้อยอันนี้จริงอืมเพราะเป็น
เออ
ทำ
ช่วงที่แบบว่าเร่งทำอัลบั้มใหม่ปิดอัลบั้มใหม่ให้มันเสร็จอะไรเงี้ยครับอืม
เออ เออ
อืม
อู้ทีมงานเขาใช้เราเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
น่าเขาใช้งานหนักนะ
แล้วเรารู้สึกยังไงบ้างอ่ะเออ
ถ้าใครเห็นใจก็อย่าลืมซื้ออัลบั้มนะครับวางแผงแล้วนะครับวันนี้นะครับ
เหนื่อยนะ เหนื่อยนะกว่าจะมาเป็นนัดสามร้อยหกสิบองศาเหนื่อยนะ
เดี๋ยว เดี๋ยว ไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้นอ่านข่าว
ฮะ
กว่าเราจะรวมได้สามร้อยหกสิบเอ็ดองศาเนี่ย
จริงๆอ่ะมันรวมเยอะนะจริง
พี่นัทตอนที่ตอนที่อีกสักนิดหนึ่งตอนที่พี่นัทป่วยเนี่ยเอ่อมันมีอาการเจ็บมีอาการปวดหัวเป็นไข้ไหมหรือว่ามัน
ครับ มันไม่ได้เจ็บอะครับ แต่ว่ามันคือมันออกสื่อไม่ได้เพราะว่าหน้าข้างหนึ่งเราขยับไม่ได้ไงครับ
เออ
ไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยคือ
มันเหมือนพี่เลินเพิ่งไปฉีดโบท็อกมาแล้วมันแบบมันค้างไปข้างหนึ่งอะเวลาตอนที่ก่อนฉีดพี่เลินแล้วก็ทายาชาพี่เลินเงี้ยพี่เลิน
แต่ไม่ไม่แต่โบท็อกแพงใช้ฟอร์มาลีนก็อยู่นะตอนนั้น คือฟอร์มาลีนก็อยู่นะ
นั่นไง
ไม่แต่ว่ามันชาไปครึ่งหนึ่ง
สตาร์ฟไปเลย
ชาไปครึ่งหนึ่งครับ แล้วเวลาสมมติถ้าเรายิ้มเงี้ย มันก็จะขึ้นอยู่ข้างเดียว ข้างเนี้ยไม่ขึ้นอืม
เออ เอออู้
เครียดไปเลยตอนนั้น
เครียดไปเลย
เออ
เครียด
ไม่กล้ามองหน้าตัวเองในกระจก มองแล้วอยากจะทุบกระจกมาก
บ้า
<laughs> ไม่ใช่
พี่นัทมองหน้าตัวเองพี่นัทก็ไม่ต้องยิ้มหล่อเหมือนเดิม
แต่ว่า โอ้ ครับ
และตอนนั้นก็คือรักษาตัวประมาณหนึ่งเดือน
ประมาณหนึ่งเดือนครับ แล้วก็หายก็คือแต่ตอนนั้นคือต้องหมั่นหมั่นขยันเข้าไปรักษาจริงๆนะคือนัดเข้าไปโรงพยาบาลแทบทุกวันนะครับอ่าไปทำกายภาพบำบัดฝังเข็มกินยา
ทุกวันนี้ อืม อืมอืม ทุกอย่าง
ทุกอย่างบางวันนี่อยู่โรงพยาบาลสามชั่วโมงอะไรเงี้ย
อ๋อ เออพี่นัทมีคนบอกว่าถ้าเกิดมีอาการชาครึ่งหนึ่งหรืออะไรเนี่ยให้
เออ
ครับ
ใช้การฝังเข็ม
อืม
ใช่ไหม
อืมอันมันช่วยได้ครับอืมคือนัทนัทไม่แน่ใจว่าที่ที่ทำมาทั้งหมดอันไหนมันช่วยมากสุดอะเพราะเราแบบเราทำทุกอย่างอะ
ทำทุกอย่าง
เพื่อเพื่อให้มันหาย
เอาให้หายเร็วที่สุดอืม
เหมือนพี่เลินเหมือนพี่เลินอยากรู้นะว่าถ้าชาข้างเป็นไงลองไหมพี่
คุณหมอ ไม่เอาไม่เอาไม่เอา บังศิลปิน อย่าบังพี่นัท พี่นัทโอกาสจะกลับมาเป็นแบบนั้นอีกคุณหมอว่ายังไงบ้าง
ครับ มีอีกครับ คือถ้าถ้าเราถ้าเราเออถ้าเราพักผ่อนน้อยไม่ดูแลตัวเองเงี้ยไม่ใช่เฉพาะแบบคนในวงการบันเทิงเท่านั้นนะคือคนทั่วไปก็เป็นได้อย่างตอนที่นัทไป
ถ้าพักผ่อนน้อย สำคัญ
อืม
รักษาเนี่ยมีทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่อะไรเงี้ยครับ
ที่เป็นแบบนั้น
ใช่ครับคือมันคนทุกเพศทุกวัยเป็นได้หมด
เยอะไหมพี่นัทเยอะไหมที่เป็น
ครับ
มันก็ประมาณนึงอะนะอืมมีคนเข้าไปรักษาทุกวันอะ
อืม ต้องไปรักษานะ ไม่ใช่แค่เรื่องชาไปข้างเดียวอะเรื่องผมบางเรื่องอะไรอย่างนี้ก็ฝังเข็มรักษาได้พี่เลิน
อ่า
หัวล้านเรื่องอะไรเงี้ยแล้วฝังเข็มได้
นั่น
สวัสดีค่ะ พี่นัทรบกวนช่วยยืมรองเท้า
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เดี๋ยวฟาดหน้า เอาอย่างนี้กลับมาถึงอัลบั้ม
ครับ
ซึ่งแน่นอนครับว่านี่คือ อัลบั้มล่าสุดที่วางจำหน่ายแล้วหมด
ยังยังเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ยา วางตอนนี้เซ็นทรัลลาดพร้าว
อ่าอ่า
อืม
หมดแล้ว
บางสาขาหมดแล้วครับบางสา
รู้ได้ไงอ่ะ
ผมตาม Twitter
เฮ้ย
อ๋อ
ผมมี Twitter พี่นัท
คนต่อซื้อกันตั้งแต่
น่ารักที่สุดเลย
อ่านั่นแหละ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 
เช้า คนต่อซื้อตั้งแต่เช้า
หมด
วางไปทีละห้าแผ่นหมดเกลี้ยงเลยครับผม
อยากโดนด่าหรือเปล่า ไม่คือเอาอย่างนี้
หมายถึงว่าที่วางอยู่บนแผงห้าห้าแผ่นแต่ว่าที่อยู่ในสต็อกเขาต้องเอาขนขึ้นมาขนขึ้นมาหมดแล้ว
ในสต็อก หมดหมด คือตอนนี้เนี่ยขายดิบขายดีอัลบั้มนี้ขอย้ำอีกทีหนึ่งชื่ออัลบั้มว่าพี่แจ็คขอท่าด้วย
อะไรอะไรและอัลบั้มนี้ชื่อว่านัท สามร้อยหกสิบเอ็ดองศานัทศักดาธร
นี่ไป
แล้วเอ็ดอยู่ไหนอะสามร้อย
นี่ไง ปกติเขาแค่สามร้อยแค่เขาจะหมุนแค่นี้ฮะแต่ว่าสามร้อยหกสิบเอ็ดองศานัทศักดาธรนี่
อ่าอ่าอ่า โอเค
นี่นี่
โดนได้ข่าวว่าโดนทุกรายการเลย
ทุกรายการครับ
เออ
ทำไมถึงโดนได้
แต่รายการเราเป็นรายการแรกที่ทำแบบนี้เขาจริงๆเพราะเขาเคยมาออกตั้งแต่ตอนที่เตรียมตอนที่แบบถ่าย photobook เสร็จแล้วแล้วเอาตัวอย่างมาให้ดู
เอาเออใช่
เออ
อ่ะจำ
ใช่ใช่
เออจำ
ได้ป่ะ
ใช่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 
ได้
แล้วนี่แหละรายการของเราคือรายการแรกที่นัดสามร้อยหกสิบองศารายการแรก
อ้าวพูดถึงอัลบั้มนี้ตอนนี้คลอดออกมาเรียบร้อยแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ คลอดมาแล้วเอ๊ะเราให้ดูได้หรือเปล่าเนี่ย
นี่ไงเดี๋ยวผมหยิบมาให้ดู
ได้ได้ได้ให้ดูสิให้ดูสิ
เออ ในใน
เนี่ยจริงๆให้พี่เลินมาตั้งนานแล้วแต่พี่เลินไม่หยิบเข้ามาเองอ่ะ
คลอดออกมาแล้วเราก็จะให้ดูตัวจริงนะครับ
ผมจะแอป
นี่
จริง
สามร้อยหกสิบเอ็ดองศานัสกดาธร
ๆมาเป็น
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทีมงานเอาเอากล้ามด้วยเอากล้าม
หน้าหน้าหน้าเข้มมาก
อัลบั้ม
ด้วยเออเนี่ยเอากล้ามด้วยเอออย่าปิดสิห้วย
เออ
นะละ
ก็อัลบั้มนี้เป็นอัลบั้มเดี่ยวชุดที่สองแล้วนะครับ
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะทำไมมีแบบมี
อันไหน
นู่นนี่นั่นโน่นเขามีมีอะไรบ้าง
อะไรคือนู่นนี่นั่นนู่นครับ
มันมันใหญ่กว่าปกติ
อันนี้เรียกว่า box set ไหม
อ่ะ
อันเนี้ยมันเป็น
ผมใช้คำว่า box set ได้ไหมไม่ไม่ได้
เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ก็ box set ก็ได้นะ
อ่า box set พี่นัท
มันมันทุกสิ่งอย่างอะครับ
อืม
คือทำไว้ใหญ่ๆกลัวคนเขาไม่เห็นในร้านเขา
จะบ้าเหรอเห็นชัดเลยเนี่ย
นี่นี่เนี่ยอ่ะทีละขั้นตอนนะมีกล่องข้างนอกพอเอาเข้า
นี่นี่ อ่ะ
นี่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 
มาปั๊บอ่ะมีกล่องข้างนอก
ถอดถอดเสื้อนอกออกก็จะเป็นอย่างนี้
ถอดเข้ามาเปิดเปิด
เออเออเออ
ชุบชุบชุบหมุนรอบด้านสามร้อยแปดองศา
เข้ามา เพาะซ้ำ หมุนเกินแล้วเยอะเกินแล้วเยอะเกินแล้ว
ไม่จบไม่จบ ไม่จบ
อ้าวนี่นี่มันเป็นท่าต่อกัน
ไม่จบ
อ๋อเอาเหรอ
สังเกตดีๆ เห็นว่า
อ๋อมันเป็นท่าต่อ่กันต้องดูแบบ
นี จงใจ
อ่าอ่า
หมุนเออ
คอนเซปต์
อ่าอ่าอ่า
เอ
นี่เข้ามา
อเข้ามาข้างในยังหมุนต่อได้อีกมีซีดีนะครับผม
มีซีดี
อันนี้ก็เรียกว่าไลฟ์กันทั้งคืนเลย
นั่งถูคิ้วอยู่
เหนื่อยเชียว
เดี๋ยว
นะครับผม
ผมมีแฟนคลับพี่นัทศักดาธรตัวจริง
ใครครับ
เฮ้ย
ขอเสียงปรบมือต้อนรับพี่โด่งครับพี่โด่งมานี่
อ้าวไม่
สวัสดีครับสวัสดีครับดงคันจูครับผมดงคันจูโอ้
มานี่มานี่มานี่ แฟน แฟนคลับพี่นัทศักดาธรตัวจริง
โห
ครับ
โอ้โห
แฟนของพี่นัทเลยครับ
ครับผมเชิญนั่งครับเชิญนั่งครับเชิญนั่ง
นะครับดีใจมากที่ได้เจอตัวจริง
แฟนโด่งเป็นไงนี่
ครับพี่พี่
ลงทุนมารายการสยามเด็กเล่นเพื่อมาเจอพี่นัทศักดาธรนะ
ครับผม จริงๆแล้ว Music Battle เนี่ยมันดึกมากครับ แต่ว่าวันนี้ครับพี่แจ๊คครับ
อ่า
คือพี่นัทมาไง ผมมาเร็วนะครับเพราะอยากจะมาดูอัลบั้มใหม่ซิงเกิล
อ่า
ขนาดนั้น
ใหม่ของน้องนัทศักดาธรครั่บ
นี ไงล่ะไงล่ะไงล่ะ
ขอบคุณมาก
รู้สึกเป็นเกียรติมากครับ
โอ้พี่
วันวางแผงวันแรกด้วย
ครับผม
ตอนสมัย Forget Me Not วางวันแรกรู้สึกยังไงบ้างครับผม
ครับ โอ้โหรู้สึกครับขายไม่ออกเลยครับ ของพี่นัทนี่ได้ข่าวมาครับพี่ของพี่นัทนี่วางแผนนี้ขายได้แล้ว
หมดพี่โด่งหมดเลย
หมดแล้วด้วย นะครับพี่นัทขอดูหน่อยครับ
นี่ตอนตอนนี้กำลังจะดูข้างในไหนพี่ได้ขายของ
อ่าอ่าครับ
อ๋อครับครับผมไป
ต่อข้างในเป็นไง
ก็นอกจาก
ขายของต่อครับพี่เลินนี่จริง
เฮ้ยเขินเลย
ๆเลย
เออ
เนี่ยมีคนมามุงเต็มไปหมด
ข้าง
ครับ
ก็
ในข้างใน
ครับ
นอกจากเพลงใหม่ใช่ป่ะครับ
ครับ
ก็ที่รู้กันอยู่แล้วมันต้องมีเพลงใหม่แน่นอน ก็จะมีอีกความพิเศษเป็น
อ่า
อ่าเดี๋ยวพี่โด่งช่วยเปิดครับ
อันนี้ นี่ครับ
นะครับโอ
นี
เป็น
่พี่โด่งถือนี่พี่โด่ง
้
อุ้ย
ได้ครับ
เขาเรียก photo notebook
ดีจังเลยอ่ะ
ครับผม
ไม่ใช่โน้ตบุ๊กธรรมดา
ครับ
เพราะมีรูปอยู่ด้วย
อ่า
นี่
และทั้งหมด ร้อยเจ็ดสิบ กว่าหน้า
โอ้โหเล่มใหญ่เลยนะและสี่สีทั้งอัลบั้ม
ครับ
เออถูกต้อง
นะลองดู
แล้วซิกแพคอะครับมีไหมครับ
ครับผม
มีรูปซิกแพคไหมครับไอ้ย
เดี๋ยวจะเปิดให้อย่างเร็วๆ
จะบ้าเหรอไม่มีได้ยังไงนั่นจุดขายนะ
า โอ้ยเอ้ยเอ้ย
เดี๋ยวกันนะ
โอ้โ
อ่า
อ
แล้วมันเนี่ยไหมค่
ห
า
รับ มันก็จะมีข้อความที่นักเขียนเองสอดแทรก
ครับผม
เรื่องราวจากปลายปากกาของนัทศักดาธรก็จะอยู่ในนี้ทั้งหมด
เข้าไปด้วยด้วย ใช่
ถูกต้อง
นะฮะ
แล้ว
นะฮะ โอ้โห
พี่นัทพี่นัทพี่นัทเขียนเขียนพวกนี้เกี่ยวกับอะไรเขียนที่เขียนลงไปเกี่ยวกับอะไร
เป็นรูปแบบ อ่า มันจะแบ่งเป็นสี่ part ครับ part แรกเนี่ยชื่อ scenario
อ่าอ่า
อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับความฝันที่มาที่ไปของความฝันว่า
อ่า
ครับ
จากวันแรกที่เราฝันจนวันที่เราเดินทางมาถึงจุดเนี้ย
ไอ้ยา
มันมียังไงบ้าง
อ๋อมีภาพตั้งแต่วัยเด็กเลยใช่ไหมครับน้องนะค
อ่า
ใช่
รับ
อ
ครับ
อื
อ่
ืม
ม
าแล้วก็จึ๊บจึ๊บจึ๊
ครับผม
อันนี้คือเอาไว้ให้เขียนเล่น
บจึ๊บจึ๊บ ใช่ใช่คือเป็นเป็นโน้ตบุ๊ก
ฮะ
ๆบันทึกลงไป
แล้วอย่างไอของพวกนี้ที่เห็นเนี่ยครับมันเป็นของจากวัยเด็กนะจริง
ครับ
อ๋
อื
ๆ เนี่ยที่ที่เอามา
อ
ม
ถ่ายด้วยทั้งหลายเนี่ย
โอ
อืมอ๋อผู้หญิงคนนี้
อืม
้
ก็มาจากวัยเด็กของนัทเหรอครับ
<laughs> นี่นี่คืออามุโรนามิเอะ
ครับผม
อ๋อ
ครับ ชอบชอบ
อ๋อเหรอครับ
เป็นหนังเป็นหนังสือซื้อของอามุโรที่ซื้อมาอะไรตอนนั้น
อ๋อ ครับผมครับ
นี่อะไรอ่ะ
นี่สมุดทดเลขสมัยเด็ก
อ๋อ
ตอนในห้องเรียน
ครับ
ผมไม่เห็นมีเลย
จริง ๆ
ของพี่
เนี่ยยัง
พี่เลิน
แจ็คอะเคย
มีเขียน
ไม่ใช่
เขียนมาบ้าง
อยู่เลย
พี่เลิน
หรือเปล่า
เนี่ย
พี่เลินไม่ใช่แค่ไม่มีสมุดทดเลขพี่เลินไม่มีแม้กระทั่งการศึกษาด้วยตอนนี้
ครับ
พี่เลินหนักแล้วนะครับผม
โอ้โหพี่
อันนี้เจ๋งอันนี้เจ๋ง
เออไม่มีจริง
เออ
ไอ้ ต้องอยู่ข้างผมเออเอาไปเลย
เออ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 
เออเออต่อครับ
อ่ะข้างในมีอะไรอีกข้างในมีอะไรอีก
อ่าแล้วก็ part part ที่สองก็จะเป็น swallow นะครับ
อืม ครับผม
อันนี้แปลว่านกนางแอ่นก็จะเป็น
อืม
อ่าฮะ
part ที่เราแบบพูดถึงมุมมองเรื่องต่างๆ
เออ
แบบปล่อยให้ความคิด
ความเป็นอิสระอย่างเงี้ยเหรอ
โบยบินไปเหมือนนกนางแอ่นอะไรเงี้ย
เออ เออเออ
โอ้ดีใจเลยมากเลยครับที่ไม่พลาดที่ได้มาฟังจากปากพี่นัทสดๆใน
อะไรอย่างงี้ มันก็จะเป็นเหมือนแบบว่าประโยคสั้น
เนอะ
วันนี้
ๆอย่าง
ครับ
คอนเซปต์คอนเซปต์
พี่หลงตื่นเต้นมาก
อ่าสมมติ
ตื่นเต้นมากเลยครับพี่ครับ
คอนเซปต์
สมมติเป็น อ่าประโยคหนึ่งเนี่ย
อ่าอ่า
ลองอ่านนะครับ
พี่เลิงครับอ่านภาษาไทยออก
สมมตินี่เป็นตัว
เนี่ยไม่มีการศึกษาเนี่ย
หรือเปล่าครับพี่ครับ
ตัวอย่าง
ชีวิตมีทางออกของมันเสมอแต่บางทีประตูทางออกก็อาจจะถูกล็อกเอาไว้
เออ อ่าฮะ
อ่า
รอให้กุญแจที่ชื่อว่าเวลาเนี่ยมาไขมัน
เอออะ
ไอ้ยา
สิ่งที่เราต้องทำก็คืออดทน
แน่
ไอ้ยะ
อะไรอย่างนั้น
นี่เป็นเพลงได้เลยนะครับพี่นัทศักดาธร
เอ่อโชคดีที่ผมเอ่อไม่มีการศึกษาแต่ผมประกวดอ่านเรียงความได้ ผมโชคดีตรงนี้
พี่ ผมขอถามได้ครับว่าในภาพในหนังสือเล่มนี้ครับพี่นัทไปถ่ายทำกันที่ไหนครับถึงได้
ครับ
เออเออพี่นัท
เออหลายที่หลายที่
ภาพสวย
เน่เน่เดี๋ยวตรงนี้
มากครับอ๋อ
คือภาพภาพสวยมากเลยครับน้องๆครับเออเออขอ
ขอขายรูปนี้ขอขายรูปนี้
ไอ้ยา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีรูปอื่นรูปอื่น
พี่นัทครับขอดูรูปนี้ก่อนเลยที่
พี่นัทขอกูรูปนี้
ที่ผมมาในวันนี้ครับผมอยากจะมาศึกษาเรื่องซิกแพคจากพี่นัทนี่แหละครับ
พี่นัทอย่าเพิ่งพี่นัทอ่
เออ
เออ
า
เออ
การจะมีแบบนี้ได้นี่มันยากนะพี่นัทนะ
นะฮะ ครับ
ยากครับต้องมีวินัยนิดหนึ่งครับ
เออ ครับผม
ซึ่งซึ่งไอ้แจ็คไม่มีเลย
ครับพี่แจ๊คครับคุณนะครับ
ครับผม
โอ้
อ่า
ไอ้นี่
อันนี้อันนี้เขาเรียกขั้นเทพแล้ว
ครับผม
ตอนที่ทุกอย่างมันรวมร่างกัน
และแล้ว
มันเคยเคยดูแบบว่า Power Ranger อะไรอย่างเงี้ยที่ทุกสิ่งเอามารวมร่างกัน
เด้ เด้อันนี้คุยกันแต่ผมไม่มีการศึกษานะครับเพราะว่าผมนี่เรียนระบำหน้าท้องมาด้วย
เออ
โอ้โห แบบนี้ก็มีวินัยเหมือนกันนะครับต้องมีวินัยในการกินครับ
มี
ครับผม
ถูกต้อง
นะฮะกินวันละห้าหกมื้อนะฮะสำหรับ
เออ
พี่นัทเอาอย่างนี้
คุณเนี่ย
อ่า
เอ่อรูปไหนที่อยากจะโชว์เราที่สุดในวัน
ถ่ายทำที่ไหนครับ
เออ
นี้
อ๋อชอบรูปนี้มีรูปรูปโปรด
อืมอืม
รูปโปรดเนี่ยขอดูรูปโปรดหน่อยทุก
ครับ
มันจะอยู่ใน part ที่สาม
คนต้องมี
part ที่สามชื่อ Secret ครับเกี่ยวกับ
ครับผม
ความลับมาดูความลับพี่นัทกันดีกว่า
ความลับ ชอบ
เออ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 
ชอบรูปนี้ที่สุด
ถอดทีละชิ้นกันไป
ว้า
นี่มันต้องซูมหน่อยอ่ะ
ว
โอ
มัน้จะดูเหมือนเจ้าชายน้ำแข็งอ่ะ
อ่านิ่งๆครับ อ๋อ
ว้า
นะฮะเจ้าชายน้ำแข็งนะฮะ
เออชอบมากชอบมาก
ครับผมนะ
เออ
รูปนี้
ฮะ
ไปไอไอตรงนี้ได้ location ที่ไหนยังไงพี่นัท
เออทั้งเล่มนี้ไปถ่ายที่ไหนมาบ้างครับ
อันเนี้ยจริงๆแล้วฉากหลังไม่ได้มีอะไรเลยนะครับ
เหมือนเป็นม่านไหมเหมือนเป็นม่าน
เป็นที่ความว่างเปล่าแล้วเขาไปใส่คอมทำเป็นกราฟิก
ครับผม
แล้วก็
ครับ
เฮ้ยเฮ้ยพี่นัทพี่นัทพี่นัทไม่
กลายเป็นรูปนี้เอา
อืม
ควรพูดอย่างนี้เลยนะครับ
ทำไมอะครับ
เราเป็นวงการมายานะครับเราพูดว่าเราลงทุนเอา
ใช่ เราก็ต้อง
ไม่เป็นไร
ม่านมาใส่เราลงทุนเอานู่นเอานี่มา
ไม่มันมี location จริง
เรา
ใส่
ด้วย
อ๋อโอเคเราใช้ม่านครับแล้วเราก็เอาแบบว่าสร้างห้องความ
ครับ
เอ
เย็นขึ้น
ใช
เออเออ
มา
อ
่
เออเออ
แล้วก็ปรับองศาให้มันลบติดลบเข้าไป
ใช้คอมพิวเตอร์ตกแต่งนิดเดียวตกแต่งนิดเดียว
ครับ
เฮ้ย
ตกแต่งช่วงเงานิดเดียว
เฮ้ย
เฮ้ยพี่เนี่ย
ไม่ไม่ทันแล้ว
มันมี location
พูดไปพูดไปแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวมันมี location อื่นด้วยครับน้องที่เอ่อน้องนัทศักดิ์ทองเขาเดินทางไปถ่ายมาจริงๆก็มี
อ่า
เออ
เออนะฮะ
อ่าภาพนี้ก็ชอบภาพนี้เหมือนบินอยู่
โอ้โห
เป็นอะไร dark ๆนิดนึง
โอ้ยพี่เลี้ยงครับ เหมือนในในแบบเกมดิจิตอลพวกแบบ Final Fantasy เลยนะพี่นะ
ไม่เห็นเอออะไรอย่างเงี้ย
แล้วนี่ลอยตัวจริงเหรอ
ดูฉากดูอะไรฮะ
บิน
กระโดด
บินบินอยู่
บินอ๋อมีสลิงสลิงมาเรียบร้อย
บินคุณไม่เห็นปีกนะครับ คุณแจ็คไรเดอร์
ให้จ้า
นี่ก็น้ำแข็งเรายังทำน้ำแข็งจริงมาแล้วอันนี้
เฮ้ย
ให้
เออ
เราก็บินจริงนะ
จ้า
เออคือ
ครับครับผม
เอาละเอาละ
คือก็ถ่ายในสตูเฉยๆนั่นแหละครับ
โอเคภาพนี้บ้างพี่ภาพนี้
อ๋อนี่นี่อ๋อเนี่ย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 
นะฮะ ซิทแพคนี้นะฮะ ที่น้องเห็นใน Men's Health ครับ ไม่ได้มาแบบปลอมๆนะฮะ มาถึงปกอัลบั้ม สามร้อยหกสิบเอ็ด องศานี้ครับ
พอแล้วครับเด็กๆไม่ควรดูครับ
น้องนัทศักดาธรครับ
ไม่จริงแหละเอ้ยมันเป็นแรงบันดาลใจให้น้องๆนะในการมี
ใช่ครับพี่
ไม่ไม่แต่ว่าอันนี้
หุ่นที่ดี
ถูกต้องครับ
มันเป็นเป็นการแบบว่าฟิตร่างกายเฉย
อื
โอเค
ม
พี่แจ็คพี่แจ็คเขาเมินหน้าไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูหมดเดี๋ยวคนไม่ไปซื้อพอแล้ว
พี่แจ็ค พี่แจ็คเขาเมินหน้าหนีเลยเสือซิกแพค
พอแล้วปิดแล้ว
ไอ้ไอ้
พอแล้ว
ๆอ่ะอ่ะ
พี่ยา
part สุดท้าย
อ่าสุดท้าย
part สุดท้าย
อ่าภาพสุดท้ายภาพสุดท้าย
สุดท้ายสุดท้ายเขา
part สุดท้ายคือ
ภาพสุดท้าย
สุดท้ายหน่อย
soul ครับ
ครับ
อ่า part
ก็พูดถึง
ผม
โซ part
จิตวิญญาณ
แบบว่าอ่าจิตวิญญาณก็เป็นแบบว่าพูดถึงดนตรี
อ่าอ่า ครับ
แง่มุมของที่เป็นนักดนตรีของเราอะไรเงี้ยครับ
แสดงว่าในอัลบั้มนี้ต้องมี
ก็จะเป็นภาพเบื้องหลังการทำงานคอนเสิร์ตอะไรเงี้ย
มีแนวเพลงแนวโซลด้วยใช่ไหมครับ
โอเคดูทั้งหมดแล้วไม่ต้องซื้อแล้วนะ
มันก็จะเป็นหลาก
ใช่ไหมฮะ
ครับผมนะฮะ
หลาย
เฮ้ยเดี๋ยวดิเดี๋ยว
เรียกว่าดูรายการของเราก็
ไม่
อ่า
พอแล้ว
ไม่ใช่อันนี้เนี่ย
เนี่ยแหละครับแคปภาพไปแล้วก็ไปลงในอินเทอร์เน็ตได้นะครับ
ให้ดูเป็นตัวอย่าง
เออ
แล้วถ้าเกิดใครก็ตามที่อยากจะได้แล้วก็อยากเป็นเจ้าของจริงๆไป
ครับ
ครับ
หาซื้อแต่ว่าตอนนี้ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวเนี่ยหมดแล้วถ้าเกิดตามกระแสของ
อืม
มันจะเป็นต้องต้องเป็นร้านบี
แฟนคลับใน Twitter นะ
ทู เอสนะครับร้าน
ใช่
ครับผม
บีทูเอส
บี ทู เอส
นะ บีทู เอส จะมีจำหน่าย
และอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญนอกจากร้านบีทูเอสก็คือ
เฮ้ยคุณอย่ามาแย่งของผมดินี่ของผมอะ
อ่ะผมไม่แย่งของคุณก็ได้แต่คุณน่ะแต่คุณน่ะแย่งงานผมอยู่ไปที่อื่น
เออ
ผมไม่แย่งของคุณหรอกคุณไปที่อื่น
เฮ้ยเดี๋ยวนานๆผมได้เจอ
ไหนไหนพี่แจ็คเฮ้ยพี่แจ็คพี่แจ็คอะไรพี่
ไปได้แล้ว
ครับเออพี่แจ็คพูดได้จบดิ
แจ็คอะไรพี่แจ็คจะพูดอะไร
อ่า
ไปข้างนอกได้แล้ว
นะ
หาหรือต้องผมให้ให้ผมเอาเขาเปลือกโรยทางไปนะไปเร็วกุ๊ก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 
ไหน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 
โอ้ ครับครับ
อ่ะวันนี้ขอบคุณพี่โด่งด้วยนะ
ขอบคุณพี่โด่งมากขอบคุณพี่โด่งมาก
ขอบคุณครับคุณครับไม่จริงแล้ววันนี้ที่มานะฮะก็อย่างที่บอกไปฮะอยากจะมาสัมผัสฮะกับอัลบั้มจริงๆของนัทศักดาธรที่เขาเรียบเรียงนะฮะทำดนตรีมานานเลยทีเดียวฮะกว่าจะได้หนึ่งอัลบั้มฮะอยากให้ซื้อครับ
พี่โด่งขอบคุณนะฮะ เออ ใช่ ใช่
พี่โด่ง
ของแท้ลิขสิทธิ์จาก
โอ้ยโปรโมทให้
True Fantasia ของ
นี
เลย
เรานะครับ
พี่โด่ง
่ขอบคุณพี่โด่งฮะขอบคุณพี่โด่งฮะพี่โด่งน่ารักเสมอ
เย้ขอบคุณครับขอบคุณครับ โอ้โหน้องนัทครับ เล่มนี้ผมขอเฮ้ยพี่นัทไม่ต้องครับ
ไปไป
พี่นัทไม่ใช่ครับเล่มนี้ผมขอแล้วกันนะครับ
อย่านี่ไม่ใช่
ไปพี่โด่งไป
อย่าไปให้พี่โด่งพูดอะไรมากขนาดมันพูดเชียร์ของตัวเองมันยังเจ๊งเลย พูดเชียร์ของเราทำไม ฮะ
นั่น
เฮ้ยอันเนี้ยถือว่าคุ้มค่าทั้งหมดนี้พี่นัทขายราคาเท่าไหร่ที่
คุ้มมากคุ้มมาก
บี ทู เอส
อ่าแล้วที่ บี ทู เอส รู้สึกราคาตกประมาณเจ็ดร้อยนะครับ
เจ็ดร้อย
อ๋อต่อ
อืม
ก็ได้ photobook ได้อะไร
box set ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
box set มาเป็นเรื่องเป็นราวนะจ๊ะแล้วก็มีคิวจะไปแจกลายเซ็นสดๆกันตรงไหนอะไรยัง
แต่เนี้ยมันเป็นมันเป็น limited edition ก่อนอ่าวันแจกลายเซ็นนี่เดี๋ยว
ไงมีไหม เออ
ต้องรอดูก่อนครับยังไม่แน่ใจว่าวันไหนครับแต่เดี๋ยวมีแน่นอนมีแน่นอน
เออเออ ติดตามนะมีแน่นอนนะใครที่ซื้อ ซื้อไปแล้ว
ไปไปซื้อกันก่อนนะครับ
เออใครที่ซื้อไปแล้วไม่ใช่ว่าไม่ได้ลายเซ็นนะครับติดตามวันให้ดีแล้วก็ยังเตรียมไปได้ไม่ใช่ว่าวันที่จะแจกลายเซ็นจริงๆแล้วไปซื้อแล้วมัน
ไปซื้อ ไม่ไม่ต้องไปรอวันแจกลายเซ็นก็ได้นะครับ
ครับ
หมดสถานที่หมด
อ่า
มันจะเสียใจไงเพราะฉะนั้นเนี่ยหาซื้อเป็นเจ้าของไว้ก่อนแล้วก็ถือรอไว้
ใช่ เอาจริงๆป่ะวันแจกลายเซ็นอ่ะถ้าเกิดคุณจะไปซื้อวันนั้นอ่ะดีไม่ดีหมด
มันหมดไงใช่ถึงบอกไงอดแจกลายเซ็นเลย
อดอีกจริงๆ ขนาดหนังสือผมยังหมดเลย
เออฮะหนังสืออะไร
นั่นคืออะไรอะครับ
หนังสืออะไร
เอาไม่แค่นี้นะนี่นี่ไปนี่ก่อน
เออ
คำถามพาเพลินครับ
อ่า
คำถามนี้ใครก็ตามนะครับที่ถามไปแล้วตอบมาเร็วที่สุดรับไปเลยกับการเปิดแผ่นป้ายแล้วก็ของรางวัลจากรายการเรานะครับ
คำถามยากไปไหมเนี่ย
ไม่ยากนะ อ่ะ
คำถามเราครับถามว่า อัลบั้มล่าสุดของนัทศักดาธร มีกี่องศา
เฮ้ย
ส่งมาครับ S เป็นวรรคตามด้วยองศาส่งที่ แปดเจ็ดแปดเจ็ด นะคร
ตอนนี้เป็นเพัลงนี้ก่อนเพลงนี้เนี่ยเปิดกี่ครั้งเปิดเมื่อไหร่
บ ถล่มทลาย ถล่มทลาย
น้องๆก็ชอบทุกครั้ง
แล้วเพลงนี้ครั้งครั้งแรกนะผมต้องบอกเลยนะว่าผมฟังครั้งแรกผมรู้สึกว่าเพลงนี้ผมต้องฝึกร้องให้ได้อะ
เราพอร้อง
ต้องฝึก
ขอ
ได้ยังร้อง
ร้องให้ได้
ท่อนหนึ่ง
ได้ยัง
บอกเลยว่าความสงสารมันเห่มือนน้ำมันราดรถกองไฟ
นี
เฮ้ยเขาร้องเพลงเพราะอ่ะ
มันดัดเสียงครับ ดับไฟด้วยน้ำมันนัทศักดาทรครับไปลุยกันเลย
ไม่ใช่ ผมไม่ได้ดัดเสียงเดียวผมดัดจริตด้วยนะครับผม
<laughs>
สนับสนุนโดย Lenovo คอมพิวเตอร์นวัตกรรมระดับโลก Lenovo powered by Intel Core Processors.
ความรักที่หมดอายุ มันทำให้ผมเจ็บ แค่เพียงร่างกาย แต่เธอกลับมา และทำให้ผมเจ็บ ลึกไปถึงหัวใจ
อย่ากินเลย มันหมดอายุแล้วอะ
หยุดอาการอ่อนไหว ที่เธอแสดงหยุดทำท่าทางเห็นใจ หยุดถ้อยคำหวานหวานที่เหมือนยังมีเยื่อใย หยุดมาถามคำถามว่าฉันเป็นไงหยุดบอกว่าเธอเสียใจเท่าไรที่เธอไปกับเขา ทิ้งฉันเกือบจะตายบอกเลยว่าความสงสารมันเหมือนน้ำมันราดรถกองไฟ ต้องการให้ฉันทำใจก็สมควรไปให้ห่างกัน ห่วงใยใจดีเกินไป ยิ่งเหมือนว่าทำให้ไฟในใจยิ่งลุกลามฉันขอร้องจริงๆไม่รักก็ปล่อยฉันไป หยุดบอกฉันได้ไหมว่าถึงยังไงก็ยังคิดถึงเป็นห่วง เธอไม่รู้ใช่ไหม ว่าทุกคำทำร้ายใจ เธอไม่รักก็รู้ก็รู้กันดีไม่มีอะไรชดเชยมันได้หยุดถ้อยคำอ่อนหวานที่ล้วนแต่บาดใจ
ก็แค่สงสารน่ะ ก็แค่สงสาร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 น่ะ
บอกเลยว่ ความสงสารมันเหมือนน้ำมันราดรถกองไฟ ต้องการให้ฉันทำใจก็สมควรไปให้ห่างกัน ห่วงใยใจดีเกินไป ยังเหมือนว่าทำให้ไฟในใจยิ่งลุกลามฉันขอร้องจริงๆไม่รักก็ปล่อยฉันไป บอกเลยว่าความสงสารมันเหมือนน้ำมันราดรถกองไฟ ต้องการให้ฉันทำใจก็สมควรไปให้ห่างกัน ห่วงใยใจดีเกินไป ยังเหมือนว่าทำให้ไฟในใจยังลุกลามฉันขอร้องจริงๆไม่รักก็ปล่อย ฉันไป บอกเลยว่าความสงสารมันเหมือนน้ำมันราดรถกองไฟ ต้องการให้ฉันทำใจก็สมควรไปให้ห่างกัน ห่วงใยใจดีเกินไป ยังเหมือนว่าทำให้ไฟในใจยิ่งลุกลามฉันขอร้องจริงๆไม่รักก็ปล่อยฉันไป
สนับสนุนโดย Lenovo คอมพิวเตอร์นวัตกรรมระดับโลก Lenovo powered by Intel Core Processors.
กลับมาเรียบร้อย ยังอยู่กับศักดาทรเหมือนเดิม
ครับ
ถูกต้องครับ นี่คือสยามเด็กเล่น กิ๊บเก๋ยูเรกา
ขอท่า
สิ่งหนึ่งอ่ะฮะ
ขอท่า
ฮะ
นี่คือรายการสยามเด็กเล่น กิ๊บเก๋ ยูเรกา
น่าต้องสะบัดข้างโน้น
นี่เดี๋ยวก่อน
เอาเหรอนี่กิ๊บเก๋ยูเรกา
เออได้ไป
นี่เป็นสโลแกนใหม่ของรายการ
ใช่
ครับผมมีทุกเดือน
จริงเหรอครับ
เป็นเออเป็นเดือนละ
ครับผม
กิ๊บเก๋ยูเรกาอ๋อ
แบบเดือนละแบบเดือนนี้จะเป็นของกิ๊บเก๋ไง
สโลแกนของรายการแต่ท่าเต้น
อ๋
ของขวัญกับกิ๊บ
ของอีพี่เลินครับผม
อ
ครับผม
<laughs>
เอ๊ะทำไมมีคำว่าอี
เออมันบังคับครับ นี่อีกสิ่งหนึ่งที่กิ๊บเก๋ของนัทศักดาธร
โอ้ย
เฮ้ย
คือ
ครับ
เป็นตัวอย่างที่ดีนะ
เขาเป็นตัวอย่างที่ดีของศิลปินที่มารายการของเรา
ครับ
ไปลามาไหว้นี่ก็วัฒนธรรมไทย
อ่า
ถือว่าดีถือว่าดี
แล้วก็ไปที่ไหนเอ่ยเนี่ยอย่าลืมของฝากติดไม้ติดมือเพราะว่านัทศักดาธรเขาก็เตรียมมาให้เราด้วย
ขอบคุณพี่นัทเอาให้พี่นัทมอบอย่างเป็นทางการก่อน
ตรงนี้เราไม่ต้องการบอกศิลปินคนไหนที่มารายการของเรา
ไม่ต้องการ
ขอให้
ไม่ต้องการพูด
พูด แต่นี่คือสิ่งที่นัทศักดาธรทำให้รายการของเรา
ใช่โดยที่เราไม่ได้นัดหมายเลย
ไม่น่าเชื่อ
อันนี้เป็น อ่าอันนี้เป็นแฟน
ยังไงยังไง
เลย
แฟนคลับครับเตรียมมาให้
อันนี้แฟนคลับเขาทำให้ด้วย
ส่วนนี้พี่ทีมงาน
ทีมงานก็ทำให้ด้วย
ไม่มีเลยน้ำใจจากนักสัตว์ทรจริงๆแล้ว
ไอ้ no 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 ผมรู้อย่างน้อยคุณก็นั่งรถคันเดียวกับเขาตอนเขาไปซื้อ
เดี๋ยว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  แฟนคลับระบุไหมว่าแจ็คเยอะกว่าหรือเจริญเยอะกว่าแฟนคลับ
ฮะ
อืม
ระบุไหม
ไม่ได้ระบุนะ
เขาให้น่าเขาน่าจะให้ทีมงานแหละนะ
เขาคิด
ไม่ได้เกี่ยววีเจ
ไม่ได้นะ
เออเขาได้ให้ทีมงาน
เอามอบเอาพี่แจ็ครับมอบพี่แจ็ครับมอบ
เออ มอบเป็นอ
รับมอบครับ
ขอบพ่
า
รับมอบ
ระคุณมากครับ
และเราทำงานเราไม่เคยหวังสิ่งตอบแทนพวกนี้อยู่
ไม่เคย
ไม่เ
แล้ว
ไม่เคยเลยไม่เคยเลย
ลย
สามร้อยหกสิบองศาดีมากนะครับผมนะฮะเพลงเพราะทุกเพลงจริงๆหอม
<laughs> จริงใจครับทุกอย่างที่พูดจริงใจมาจากความจริงใจคือจากก้นบึ้ง เบื้องลึกของหัวใจ
จริงๆดีมากดีมาก
เอาพี่แจ็คเก็บก่อน
ดีมาก
อ่ะอีกอีกนิดหนึ่งอีกนิดหนึ่ง
ครับ
หนึ่งสายมาถึงเรียบร้อยให้ให้พี่นัทพูดหน่อยว่าอัลบั้มนี้เรามีทั้งหมดกี่ track
มีแปดเพลงนะครับก็เออจริงเราพูดอีกหน่อยดีกว่าก็คือแบบว่า
อืม
ในแปดเพลงนี้มันจะมีก็คือหนึ่งเป็น bonus track คือไม่มีพวกนี้เวอร์ชันอะคูสติกที่อัดร้องใหม่ทำ
ครับ
ไอ้ยะ
ดนตรีใหม่หมดเลย
อื
ไอ้
ม
เป็นเวอร์ชันที่แบบว่าบาดลึกลงไปอีกอ่ะ
ยะ ไอ้ยะ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเฮ้ย
อืม เป็นไรอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยนี่
ให้ดูว่ามันไม่ใช่ mock up นะจ๊ะ ของจริงกินได้เลยที่ให้เนี่ย
เฮ้ย ไอพี่แจ็คทำไมเป็นคนอย่างนี้
อ่ะกินกินกิน
อย่าพึ่ง
จริงๆอะไร
พี่แจ็คพี่แจ็คอย่า
ลองด
พี่แจ็คอูย่าพึ่ง
เขาซื้อมาให้แล้วก็ลองดูซะหน่อยนะ
พี่แจ็คขอร้องพี่แจ็ค พี่อายแรงมากเลยอะ
ให้ให้ทุกคนเลยว่าเออของศิลปินทุกอันของแฟนคลับว่าเรากินจริงนะครับไม่ใช่ว่าเออเอามามันไม่กินก็
เรากินจริง
ก็จริงจริง
อย่าไปสนใจมันกลับมาทางนี้คุณผู้ชมครับมีแปด
อ่ะ
track track พิเศษก็คือไม่มีพรุ่งนี้แบบอะคูสติกอัดใหม่ทำใหม่เล่นกีตาร์ใหม่เลย
ครับผม อ่า ใช่แล้วก็ในในในเจ็ดเพลงทั้งหมดเนี่ยครับก็นะไปมีส่วนร่วมค่อนข้างเยอะเหมือนกันคืออยากแต่งทำนองเองห้าเลยในเจ็ด
อืมอืม แต่งทำนองเพลงห้าเลยครับอ่ะ
ครับผมอัลบั้มนี้ ก็
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะมาเจาะลึกกันเพราะว่ายังมีอยู่เพลงหนึ่งที่ได้น้องแก้ว
ฝากไว้ด้วย อืม
มา featuring ด้วยนะครับตอนนี้หนึ่งสายก่อนดีกว่าฮัลโหลสวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
ฮัลโหลครับชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรนะครับ
ชื่อตาครับ
อะไรนะ
น้องต้า
น้องต้าครับสวัสดีครับ
ชื่อน้องต้าเหรอ
ครับ
น้องต้าอายุเท่าไหร่ครับ
สิบเอ็ดครับ
สิบเอ็ด
สิบเอ็ด
น้อง
เอง
เอ้ยเป็นเป็นวัยที่ความฝันนั้นบังเกิดเลยนะสิบเอ็ดเนี่ย
ต้าน้องต้าเห็นพี่กิน น้องต้าเห็นพี่กินเค้กไหมครับ
<laughs> น้องต้ามีอะไรอยากจะพูดกับ
อะไรนะครับ
เห็นพี่เห็นเห็นพี่แจ็คกินเค้กอยู่ไหมครับเห็นไหมครับ
พี่แจ็คปะครับ
เห็นครับ
คิดว่ามันอร่อยไหม
ครับ
โอ้ผมว่างั้นๆอ่ะ
อ้า
เฮ้ยน้อง ดูถูกของที่แฟนคลับพี่เอามาเหรอ
ไม่ใช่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 เพราะมันถือไง
พูดเล่นพูดเล่น
เพราะไอ้แจ็คถือไง
หน้าหน้าอึ้งไปเลยนะหน้า
เอาอย่างนี้เอ่อน้องต้าโทรมาจากจังหวัดไหนครับ
พูดเล่น
เชียงใหม่ครับ
เชียงใหม
อ้าวคนเชียงใหม่เหมือนกันเลยเรียนโรงเรียนอะไรครับ
่
จิตตาครับ
อ๋อ
โรงเรียนอะไรนะ
ตา
อ๋อ
อ๋อฟังไม่รู้เรื่อง
อ๋อโอเคอ่ะไม่ไม่เป็นไรตอนนี้เชียงใหม่ฝนตกอยู่ไหม
ไม่ตกครับ
ไม่ตกน้อง
ไม่ตกแล้วเชียงใหม่เชียงใหม่น้ำท่วมหรือเปล่า
ตอนนี้ยังไม่ตกครับ ไม่ครับ
ไม่นะไม่เพิ่งไปมาเพิ่งไปมาครับอืม
ไม่ท่วมเนาะเพราะมันไหลลงมาหมดเลยใช่ไหม อ่ะตอบคำถามก่อนครับว่าอัลบั้มของพี่นัทมีทั้งหมดกี่องศาใช่ไหมพี่แจ็ค
อืมอ่ะพี่
อัลบั้มของพี่นัท
เพราะว่าเราดูแลของอยู่พี่
มีทั้งหมดกี่องศาน้องต้าตอบมาเลยครับ
สามร้อยหกสิบเอ็ดองศาครับ
รู้ได้ไง
นี่
รู้ได้ไงรู้ได้ไง
เอางี้น้องเขาก็ดูรายการ <laughs> แล้วเขาเขาก็มีความคิด <laughs> มันไม่ยากขนาดนั้นเลย
ฉันแกล้ง ฉันแกล้งเด็กสิบเอ็ดโอเคปะ ไม่ได้ น้องต้าน้องต้า
<laughs> นี่
ครับ
น้องน้องต้ามีอะไรอยากพูดกับพี่นัทหน่อยหนึ่งไหมฮะ
นี่ เฮ้ย ช่วยกันทำมาหากินนิดนึงครับ
ขอ ขอให้ออกเพลงใหม่ๆมาเยอะๆนะครับ
เอ
อ่
อขอให้พี่นัทออกเพลงใหม่ๆเยอะ
จะตั้งใจทำงานออกมาให้ดีที่สุดครับ
เพลงใหม่มาเยอะๆนะครับ
ๆขอบคุณพี่นัทด้วยนะครับเอ้าน้องต้าครับมาเปิดแผ่นป้ายกับพี่เจริญก่อนเลยนะว่ามีเก้าแผ่นป้ายพี่นัทชอบเลขอะไรวันนี้
ครับ เลขหนึ่งอ่ะ
พี่นัทยังชอบเลขหนึ่งเหมือนเดิม
มาทีไรก็เลขหนึ่งเอ้ยมีคนเลือกไปแล้วปะ
ยังยังยังอ่ะน้องต้าเลือกเลขอะไรครับมี Lenovo เก้าแผ่นป้ายเลขแปดเปิดไปแล้ว
ไม่ต้องเชื่อพี่นะครับพี่ไม่ค่อยมีโชค
เอาเบอร์หกครับ
นั่นไง
เบอร์หกนะ Lenovo หมายเลขหกเป็นโอ้ย
อะไรอ่ะ
ได้ได้ฮาร์ดดิสก์หรอดิจิตอลเป็น external เลยนะครับม้อบให้ไปเลยห้าร้อยกิกะไบต์
โอ มีประโยชน์ครับ
ที่ที่บ้านที่บ้านน้องต้ามีคอมพิวเตอร์ไหม
มีที่ทำงานแค่อย่างเดียวครับ
มีที่
มีที่ไหน
ที่ทำงานแม่
ทำงาน
ที่ทำงานแม่
อ๋อที่ทำงานแม่ไม่เป็นไรเอาไปเล่นกับที่ทำงานแม่ได้ใส่เกมไปเลย
อ๋อ อืม ครับ
ครับโอเคขอบคุณครับบ๊ายบายครับน้องต้าครับโอ้โหได้
ขอบคุณครับ
บ๊ายบายน้องต้า
ของดีด้วยนะเนี่ยสุดอะวันนี้สุดอะอ่ะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าเล่นเกมกันไอ้แจ็คไรเดอร์นี่มันแบบว่า
พี่โด่งกลับมาหน่อยพี่โด่ง
พี่นัทมีอะไรจะพูดกับกับกับพี่แจ็คไหมฮะมีอะไรจะพูดกับพี่แจ็คไหม
ก็ไม่มีอะไรจะพูดครับ
เอางี้
นาทีเงียบงัน
เอางี้
รู้แล้วว่าสายไป
ขาย ขายเพลง
ไหนๆก็ไหนๆช่วงหน้าเรามีของกินแล้วเหลือแต่มีเพลงเพราะๆฟังไหมเดี๋ยวช่วงหน้าให้พี่นัทร้องสดด้วย
เออ แล้วเราก็กินไป
เรากินไปด้วยก็มีความสุขไปด้วย
อ่ะ
ดูดีจังเลยอ่ะ
เออแล้วก็
เป็นผู้ชมเป็นผู้ชม
เออแล้วก็ฟังนัทศักดาทรร้องเพลงสดๆแล้วฟังหูยอะไรมันจะมีความสุขไปกว่านี้
คุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นที่บ้านใครยังไม่มีเค้กไม่มีขนมปังไปหาซื้อมาเดี๋ยวนี้นะครับ
รีบเลยรีบเลย
แล้วเดี๋ยวหลังจากเพลงนี้จาก ทู พี เอ็ม ครับจะกลับมาเจอนัทศักดาธรกับการโชว์สดๆที่นี่สยามเด็กเล่น Hands Up ทู พี เอ็ม ไปดูเพลงนี้กันก่อนครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณ Lenovo คอมพิวเตอร์นวัตกรรมระดับโลกด้วยครับสำหรับชั่วโมงแรกของเราขอบคุณมากคร้
เย ขอบพระคุ
ับ
เย
ณคร้ับ